สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับวันนี้ก็ มาพบกันเป็นอาทิตย์เขานะครับกับบรรยากาศที่ตรงไฮ่ตรงหน้าแหละครับ อ่า มาสูบปลาครับเอาปลาไปเฮ็ดน้ำขนมเส้น นั่นคุณยายนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำกันแล้วกันนะครับ อันจะน้อยไว้น้อยไว้ใต้คลิปเพื่อเขาแล้วครับ ผมกลับไปเยี่ยมกลับไปยามเพื่อเขานะครับ โอ้คือลมมันแห้งเนาะ เป็นลมๆนะครับเป็นครึมๆนะครับบ่มีแดดเด้มื้อนี้ บรรยากาศดีนะครับ มัวเพิ่นสิ สาสูบปลาน้ำบกไปบุ นะครับพุ่นน่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งครับผม สาน้อยๆนะครับ เดี๋ยวมาฮอดนะครับเพราะว่า ลมแห้งๆ อ่ะได้ปลาไหลแล้วบ่ ปลาเสียวดู มาบ่ทันบวกคำนี้กำลัง ตั้งเครื่องสูบอยู่ปื๊ดตัว ปาดครับเบิ่งปลาไหลครับผมตัวใหญ่ โอ้โห มันหลุดออกหูดินี่ ครับสุดยอดนะฮะ ปื๊ด อากาศเริ่มร่มเย็นๆนี่ดังไฟแก้หนาวคนเดียว โอ้กำลังลงคนนะ ยังไหลตัวนี้ ท่านท่าน ท่าน งุ้มหอย งุ้มหอยบ่ไปกินกับตำบักหุ่งบ่ เออ ยังไหลอยู่บ่ไอ้แดงยังเลิกอยู่บ่ ยังเลิกอยู่บ่ อ่า ตัวบ่แรงพุ่นติ มันว่าน้ำหน่อยๆ <laughs> เออ นี่บรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้าครับ โอ้ทางปุ่นภูเก่าเลยพุ่นน่ะ ใกล้ๆครับ ทางเกิดหน่อไม้ เอาเชียงหมอกลงมุมหอยแม่ โอ้ยโอ้โอ้มีหอดตั้งแก่ความพุ่นน่ะ น้ำใสใจจริงขาดบ่ได้ กำลังสูบอยู่ครับ มาเฝ้าหลายคนผมว่านี่ว่าอย่าบ่มาแรงผมว่า น้ำไหล นี่ล่ะสูบมาทางไฮ่นาพี่ล่ะ นะฮะโอ้ <laughs> เดี๋ยวสูบ ลงไปหน้าไปแล้วครับ เอาเพิ่น ตัวไปเอา บัว ไปแกงว่าท่านไปเอาอยู่ ตัวตุ่ม เออแล้วสิย่างไปเอาอยู่ เออ นี่กำลัง รอน้ำบกอยู่ครับนี่ นี่ <laughs> ใส่แหตึก บ่ได้หนาว พอดีได้ตากดินตากดินให้มันแห้งพอดี นะครับปีนี้บ่ได้สูบโดนแล้ว หลายโอ้หลายปีแล้วจำความได้หลายปีแล้ว เนี่ยเบิ่งพันคมเถอะ งุ้มหอย <laughs> พันขมพันขม สวดสวด <laughs> สวดลูกหนึงนะฮะ <laughs> เออ โอ้สมัยจะเป็น วัยรุ่นเนี่ยมาตึกนี่แหละครับนี่ ตึก ย่างกิน ปลาไหลนะครับเพราะว่า ยามหน้าฝนนี่สิน้ำไอ้ น้ำแกงน้ำมะละโอ้ยัง <laughs> น้ำแกง น้ำหลากไหลมากอะมาท่วมหมดแล้วครับนี่ หมองผมยืนอยู่นี่ คือลงมาไว้ดอกกับหัวยืนมือนะฮะ พอน้ำลง น้ำลด ปลามันก็ลงมาสระเนี่ยนะฮะ สระน้อยๆโอ้เขา เขาหน้าปังเพิ่นเพิ่นเขียวๆงามคักเขียวไปเขียวเหงาๆเนี่ย เอาเศร้าแท่งปลาไหลแล้วติ โอนบกน้อยกัน ผมตอนแรกนึกว่าบกแล้วนะฮะผมจักจะได้อยู่ต่อบ่แต่ว่าอาจจะได้ไปธุระในเมืองอีกนะครับ หลายอย่างทั้งไปแจก การ์ดแจกซองนะฮะ นี่แหลมแท่งปลาไหล มีหยังเหนียวกันโอ้ ก็ได้ปลาคอก้อนหมูเสร็จนี่เอาปิ่งมันวะ ปาดโธ่ ย่างไฟ นี่ครับสมัยเป็นวัยรุ่นก็มาตึกนี่แหละกับหมู่ ชวนหมู่ไหลมาตึกเรื่อย <laughs> อุ้ยสาน้อยๆสาบ่ใหญ่ดอก นะครับ ว่าปลาหลายเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นมาตึกไปแล้วรอบนึงแล้วผมว่าสิยังหลายส่ำใดนะครับ อืม กำลังเอา เก็บหอยไปกินกับตำบักหุ่งมาซั่น หอยหลายหอยหอยขมหอยจูบเฮานี่แหละนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงละเอ้ยสิบห้านาทีเที่ยง นะครับ บรรยากาศดีอันปีนี้ปีโอปีที่แล้วเนาะน้ำมันฝนฝนดีคักหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งอัน ตัวเขาบ่มีจักเม็ด ตายหมดครับผม เขาฝนดีครับ <laughs> แล้วจักหน่อยผมสิได้ไปเอาบัว เอาบัวไปแกงใส่ปลาว่าซั่น สายบัวติเออ มันดีครับมันบ่แดดมันเป็นครึ้มๆคือฝนที่ตกมื้อมื้อคืนนี่ก็ตกไปแล้วมื้อวานก็ตกแต่มื้อเช้านี่เป็นรินๆนะฮะ เขาคือบอกว่าเป็นพายุเข้าแม่นบ่ น่าสิแม่นนะครับ บ่แดด แล้วก็บ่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 แดดแล้วก็บ่หนาวนะฮะเป็นอากาศพอดีพอดี บ่ร้อนบ่หนาว <laughs> ถ้าแม่นปีใดน้ำบ่ท่วมนี่บ่ต้องห่วงเลยครับข้าว เต็มเล้าพู้นแหล้ว คันปีใดน้ำท่วมก็ บ่ได้นะครับ โอ้ยง่วงนอนแล้วบ่ได้นอนหลายคืนแล้วพี่น้องเอ้ย หลายคืนสองสองคืนเนาะบ่แม่นหลายคืนสองคืนเนาะ ไปคืนวันที่สองนะครับ บรรยากาศดีคุณป้าอ้อยครับผมบอกป้าอ้อย ตัดปันตัดป้าอ้อยไปมันป้ายางเพิ่นน่ะ แถวแถวนี้กำลังเริ่มปลูกยางกันหลายนะครับ ปลูกยางปลูกอ้อยกำลังเริ่มหลายแล้ว นะ อืม บกง่ายดอก ใส่สายยางแบบนี้เนาะผมว่า บกอยู่ดอกก็สิแม่นมื้อแลงพุ่นล่ะคันแม่น โอ้ย แต่ว่าก็บกลงหลายเติบได้เบิ่งเห็นกันบ่ครับพี่น้อง กันมันนี่ เห็นบ่ กันบกลง โอ้ หลายเติบแล้ว เดี๋ยวผมจะได้ ไปเอาบัวกันที่สวย ที่คำเจ้าของนาเพิ่นสิกลับบ้านก่อน เพิ่นได้บอกไปเอาอยู่สำหรับคลิปนี้นะไว้ส่ำนี้นะผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คิดว่าสิบ่ได้ออกมาเก็บปลานำเพิ่นหรอกครับเพราะว่าคันได้เก็บบัวเข้าไปแล้วก็ ก็น่าสิบ่ได้ออกมาอีกก็น่าสิได้ไปเฮ็ดธุระในเมืองเลยนะครับ ธุระหลายอย่างนะครับแจกซองแจกหยังเพิ่นล่ะ นะครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งส่ำนี้ก่อน นะครับ คือสิบ่ได้มาถ่ายบรรยากาศเก็บปลาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเอาแบบ ส่ำนี้ละก่อนนะฮะ อ่าเดี๋ยวได้หน่อยได้หลาย เดี๋ยวผมสิมารายงานอีกรอบนึงนะครับ อ่าเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กันต่อตลอดไปนะครับผม อ่าเขียนจดหมายไว้ที่ใกล้ใต้คลิปนะครับผมก็ครับไปเยี่ยมครับไปยามหมดสุขสุขคนคือเก่านะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ